สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพรพิมลพลสุวรรณ นักประชาสัมพันธ์ PEA ค่ะ หลาย ๆ ท่านนะคะอาจจะเคยเดินทางมาชำระค่าไฟฟ้าที่สำนักงาน แล้วต้องรอคิวนานนะคะ หรือว่าอาจจะมีความกังวลใจในการออกเดินทางจากบ้านในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ที่มีผู้ติดเชื้อเพิ่มมากขึ้น จะดีกว่าไหมคะ ถ้าในวันนี้ท่านสามารถชำระค่าไฟฟ้าได้เอง โดยมีวิธีง่าย ๆ ดังนี้ค่ะ
โดยไปที่แอปพลิเคชันธนาคารของท่าน กดไปที่ไอคอนสแกนบาร์โค้ด สแกน QR Code จากใบแจ้งชำระค่าไฟฟ้าของท่าน หลังจากนั้นระบบจะแสดงยอดที่ต้องการชำระค่ะ ตรวจสอบยอดเทียบกับใบแจ้งชำระค่าไฟฟ้า หากถูกต้องกดถัดไปค่ะ ระบบจะปรากฏหน้าจอยืนยันข้อมูล หากข้อมูลถูกต้อง กดยืนยัน เสร็จแล้วจะขึ้นหน้าสลิปการชำระเงินค่ะ เพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อย สลิปจะถูกบันทึกเก็บไว้ที่เครื่อง เพื่อยืนยันว่าท่านได้ชำระค่าไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วค่ะ
นอกจากแอปพลิเคชันของธนาคารกรุงไทยแล้วนะคะ ยังมีแอปพลิเคชันของธนาคารอื่น ๆ ที่สามารถชำระค่าไฟฟ้าได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นธนาคารกสิกร ธนาคารไทยพาณิชย์ ธนาคารออมสินนะคะ รวมไปถึงแอปพลิเคชันอื่น ๆ ที่ปรากฏบนหน้าจอนี้ค่ะ ง่ายๆเพียงเท่านี้นะคะ ไม่ต้องเดินทางมาชำระค่าไฟฟ้าที่สำนักงาน ก็สามารถชำระค่าไฟฟ้าได้ทุกที่ทุกเวลาค่ะสำหรับวิดีโอถัดไปนะคะ จะมีอะไรน่าสนใจ อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ สวัสดีค่ะ